สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนเนาะที่ เข้ามาเบิ่งนะครับก็ซอยอ่ากดติดตามให้นำแหน่กดไลค์กดแชร์ให้นำแหน่ เพื่อเป็นกำลังใจให้คนเฮ็ดคลิปเนาะ หลากหลายเรื่องราวนี่ก็สิเว้าเรื่องของอ่าข่าวที่ อ่ารัฐบาลเพิ่นมีมติครม.เนาะเร่งรัดการให้สัญชาติเนาะอ่าคนไร้สัญชาติที่อยู่ในประเทศไทยเนี่ยประมาณ สี่แสนแปดหมื่นสามพัน คนเนาะซึ่งก็เป็นกลุ่มคนที่เพิ่นบ่มีสัญชาตินะ อ่าแล้วเขามาอยู่ในประเทศไทยนี่ต้นนะก็คือเขามาอยู่เนี่ยเพิ่นสำรวจกันมาเนี่ย ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เลยมาเนาะหลายคนนี่อยู่มากัน สามสิบสี่สิบ ปีแล้วนะครับเพิ่นมีการสำรวจกันไว้แล้วนะครับรัฐบาลหลายๆรัฐบาลก่อนหน้านั้นเพิ่นก็พยายามที่จะแก้ปัญหาเรื่องคนไร้รัฐไร้สัญชาตินี่นะคือเพิ่นเขามาอยู่แล้ว ในประเทศไทยเฮาเนี่ยแล้วก็ มีการสำรวจอิหยังต่างๆตรวจสอบกันมาถึงคุณสมบัติของคนที่เขามาอยู่ในประเทศไทยเหล่านี้เพื่อสิให้ได้สัญชาติให้เป็นสัญชาติไทยเนื่องจากว่าสถานะของเพิ่นคือ บ่มีสัญชาติอิหยังนะบ่บ่ได้ขึ้นกับประเทศใดว่าง่ายๆแล้วเขามาอยู่จนแบบมีความผูกพันนะในกลมกลืนทางวัฒนธรรมอีหยังต่างๆนี่ก็ ส่ำเป็นคนไทยคนหนึ่งแหละครับนะเพราะว่าอยู่อยู่มาโดนมาเนี่ยรวมทั้งลูกหลานของเพิ่น ที่ อ่าเกิดตอนหลังเกิดในประเทศไทยเกิดต่างๆก็บ่มีสถานะทางสัญชาติ ก็คือเพิ่นเกิดในประเทศไทยนะรุ่นลูกหลานของคนที่อพยพเข้ามาอยู่ตั้งแต่รุ่น ก่อนๆเนี่ย ก็เกิดในประเทศไทย เกิดแล้วเนี่ยครับ บ่ได้สัญชาติไทย ก็ยังมีสถานะของคนบ่มีบ่มีสัญชาติเป็นคนไร้รัฐ อ่าไร้ประเทศว่าง่ายๆก็คือเบิ่งในข่าวน่ะที่เห็นหลายๆ อ่าน้องๆรุ่นหลังเนี่ยที่เพิ่นเป็นลูกของผู้อพยพที่เพิ่นบ่มีสัญชาติอยู่แล้วเนี่ยเพิ่นก็เรียนหนังสือ เรียนหนังสือหรือว่าทำ อ่า กิจกรรมอิหยังต่างๆบางคนเนี่ยก็ อ่าโด่งดังไปทั่วโลกก็มีในเรื่องของกิจกรรมทาง อ่าวิชาการแหน่บัดนี้ก็บางคนนี่เพิ่นก็เรียนเก่งเรียน อ่า เรียนแพทย์เรียนอิหยังต่างๆตามตามที่ออกมาในข่าวแต่ว่ายังบ่มีสถานะเป็น อ่าเป็นคนไทย ยังมีสถานะเป็นคนไร้สัญชาติอะไรล่ะ นี่ก็ ถือว่าเป็นปัญหาใหญ่ที่ทุกทั่วโลกเนาะเพิ่นพยายามแก้ของปัญหาคน คนไร้สัญชาติไร้รัฐเนี่ย เพราะถือว่ามันเป็นเรื่องของสิทธิมนุษยชน ของคนที่มันเกิดมาแล้วเป็นคนที่มีแผ่นดินสังกัดนะมีอ่า เกิดมามีสัญชาติของรัฐใดรัฐหนึ่งแต่ว่าปรากฏว่าคนกลุ่มนี้เนี่ย เขามาอยู่ในประเทศไทยด้วยแล้วนะอ่าบ่มีสัญชาติของประเทศใด แต่กลับบ่ได้สัญชาติไทยนี่คือสิ่งที่รัฐบาลเพิ่นก็พยายามแก้ให้เป็นไปตามหลัก สิทธิมนุษยชนสากลก็คือมีก็คือกับ รัฐบาลก่อนๆน่ะนั่นจริงๆเพิ่นก็มีอ่ามติครม.ออกมา ออกมาเนี่ยเพื่อจะให้สัญชาติเนี่ยมาตลอดนะแต่ว่ามันก็ติดปัญหาเรื่องของขั้นตอนบ่ตามในข่าวนี่ก็คือขั้นตอนมันยุ่งยากนะมันยุ่งยากแล้วก็มันก็เลยเฮ็ดให้ อ่า คนที่มาขอสัญชาติเนี่ยคนที่ อ่า ไอ้สำรวจไว้แล้วแล้วสิมาขอสัญชาตินี่ก็ต้อง มีขั้นตอนเยอะแยะหลายมันก็เลยติดค้างกันมาเป็นเวลา สี่สิบสี่ ปีนะที่เพิ่นพยายามแก้ปัญหาเรื่องพวกนี้ ก็ผ่านมาหลายรัฐบาลเนาะรัฐบาลนี้เพิ่นก็พยายามเร่งรัด อ่ากระบวนการโดยการ ลดขั้นตอนลงเพราะว่าถือว่ามีการสำรวจไปแล้วนะสำรวจไปแล้วเนี่ยก็คือมีคนที่ ตกหล่นไร้สัญชาติอยู่เนี่ยนะรวมทั้งกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆเนี่ยที่เพิ่นอพยพเข้ามาอยู่ในประเทศไทยแล้วก็บ่มีการแจ้งการเกิดเนี่ยเนื่องจากว่ามันเป็นถิ่นทุรกันดารห่างไกลนะ หลายคนเนี่ยที่เป็นลูก อ่ากลุ่มชาติพันธุ์เพิ่นก็บ่ได้แจ้งการเกิดก็เฮ็ดให้บ่มีสัญชาติ เป็นคนไร้สัญชาติ สิ่งปัญหามันก็ตามมาก็คือ แทนที่เขาเนี่ยเป็นคนอ่าที่อยู่ในประเทศไทยมาโดนแล้วใช้ วัฒนธรรมมีความกลมกลืนกับวัฒนธรรมไทยไปแล้วเนี่ย เขาควรสิได้สัญชาติเพื่อ ให้เขามีสถานะนะสามารถเข้าถึง กิจกรรมของรัฐต่างๆพวกนี้รวมทั้งเป็นการส่งเสริมเศรษฐกิจเพราะเขาสามารถแต่มีสัญชาติไทยเนี่ยเขาก็สามารถเฮ็ดงานเฮ็ดการอีหยังต่างๆพวกนี้เพราะทุกการทำงานของแต่ละคนเนี่ยมันก็คือกิจกรรมทางเศรษฐกิจอันหนึ่งที่ เขามาซอยเสียภาษี เรื่องต่างๆพวกนี้นะเข้าสู่ระบบการทำงานซึ่งมันก็เฮ็ดให้ ประเทศไทยเฮาก็สิได้ประโยชน์ทางเศรษฐกิจนำแล้วก็ที่สำคัญในเรื่องของความมั่นคงเฮ็ดให้เขาให้รู้ว่าเขาได้ไปอยู่หม้องใดเพราะว่าเขามีสถานะ ที่รู้ว่าเป็นคนที่เป็นคนไทยแล้วนะมีที่อยู่แล้วก็หลักแหล่งมั่นคงมีอย่างต่างๆเกิดความมั่นคงในชีวิตของเขามันก็คือความมั่นคงของประเทศ
ครับก็ตามที่ผมอ่าได้เว้าไว้เนาะแต่คลิปก่อนๆนี่ว่าจริงๆแล้วสังคมไทยบ้านเฮาเนี่ย มันก็เป็นสังคมของอ่าผู้อพยพนะมาจากอ่าหลายอ่าสารทิศนะเนาะก็เบิ่งจากที่เพิ่นว่านี่ผลตรวจ ดี เอ็น เอ นี่ครับคนทางเหนือทางอีสานตอนบนจังซี่ครับเพิ่นมี ดี เอ็น เอ ไปทางคนคนจีนแล้วก็ทางภาคกลางเนาะภาคกลางลงมาภาคใต้นี่ก็สิมี ดี เอ็น เอ ผสมกันระหว่างคนอ่า มอญกับคน อินเดีย รวมทั้งในช่วงอ่า ยุคไอ้ ต้นรัชสมัยอ่าสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้นนี่ครับคนจีนเนี่ยเพิ่นก็อพยพเข้ามาหลายอพยพเข้ามาอยู่ในประเทศไทยแล้วก็ ส่วนใหญ่เพิ่นก็ได้อ่าสัญชาติไทยไปแล้วนะ บัดนี้ก็ไอ้คนอื่นๆที่เพิ่นอพยพมาเนี่ยก็ ตั้งแต่ยุคดั้งเดิมเนี่ยก็คือเพิ่นได้สัญชาติเป็นเป็นคนไทยหมดเป็นสัญชาติไทยก็สิมีบัดนี้กลุ่ม สี่แสนแปดหมื่น อ่า สี่แสนแปดหมื่นสามพัน คนที่ที่ว่านี่ครับก็คล้ายๆกันก็คือเป็นลักษณะเพิ่นอพยพเข้ามาตั้งรกรากอยู่ในประเทศไทยเป็นเวลายาวนาน ก็คือถ้าเว้าตามความเป็นจริงก็ซ้ำเป็นคนไทยคนหนึ่งแหละเพราะว่าเพิ่นอยู่ในอ่าแผ่นดินนี้นะถ้าเราเปรียบเทียบได้ก็คือว่าจังอ่าคนจีนนะหรือว่าหลายๆคนที่เพิ่นมาแล้วเพิ่นก็ได้สัญชาติไทยก็เปรียบเทียบกับคนที่ อ่าเพิ่นอยู่อ่า สี่แสนแปดหมื่นสามพัน คนนี่ก็ น่าสิมีอ่า ความเป็นคนไทยมี เพราะว่าเพิ่นอยู่ใช้ชีวิตอยู่ในประเทศไทยตั้งรกรากอยู่ในประเทศไทยนี่ก็ยาวนาน ตรงนี้ก็มันเป็นเรื่องที่สมควรที่จะให้เพิ่นได้มีสิทธิต่างๆนะเทียบเท่ากับคนไทยอื่นๆที่เพิ่นอยู่ในประเทศไทยอยู่แล้วเนี่ยก็คือได้สัญชาติไทยเพื่อให้ เข้ามาช่วยในเรื่องของการพัฒนาประเทศอีหยังต่างๆพวกนี้ ซึ่งเรื่องนี้มันก็สิเป็นผลดีกว่าการปล่อยไว้โดยที่ ให้เพิ่นเป็นคนที่บ่มีสัญชาติไร้รัฐจังซี่ก็ การพัฒนาทางเศรษฐกิจอีหยังต่างๆ การเข้ามาร่วมกิจกรรมทางเศรษฐกิจนี่มันก็อาจสิบ่บ่เต็มที่นะแต่ว่าถ้า ให้เพิ่นไปแล้วเนี่ยคิดว่าได้สัญชาติแล้วนี่ก็คือเพิ่นก็สิสถานะทาง ของเจ้าของเนี่ยเป็นคนไทยขึ้นก็คือนั่นหมายความว่าสิมี สามารถเฮ็ดกิจกรรมอีหยังต่างๆทางเศรษฐกิจ ซึ่งก็จะเป็นผลดีกับประเทศไทยหลายกว่า
ผมก็เชื่อว่าคนกลุ่มนี้ที่เพิ่นมาอยู่ รุ่นนะแต่ว่า เพิ่นบ่ได้สัญชาติไทยเพิ่นก็มีความฮักนะมีความฮักมีความจงรักภักดีกับประเทศไทย เพราะว่ามีความผูกพันกับประเทศเพราะว่าเพิ่นบ่สามารถไปอยู่ประเทศใดได้แล้วนะแต่ว่า เพราะฉะนั้นนะในความผูกพันในการเรียนหนังสือรุ่นลูกรุ่นหลานเพิ่นเนี่ยหลายๆคนก็เรียนหนังสือในประเทศไทยเติบโตอยู่ในสังคมไทยมีความกลมกลืน ในสังคมไทยแล้วก็คิดว่าเพิ่นก็มีความฮักความผูกพันกับสังคมไทยมอง การให้สัญชาตินี่ ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีในมุมมองที่ผมมองนะว่าเรียกให้เพิ่นเนี่ย มีสถานะเกิด ประเทศนะเกิดคนมีประเทศนะมีประเทศที่สังกัดนะเป็นไปตามหลักสากลในเรื่องของสิทธิมนุษยชนและที่สำคัญเนี่ยเพิ่นก็เข้าสู่ระบบต่างๆได้ระบบแรงงานในกิจกรรม รวมกับกิจกรรมของรัฐบ่ว่าสิเรื่องทางเศรษฐกิจเฮ็ดงานเฮ็ดการต่างๆพวกนี้มันก็ช่วยเฮ็ดให้เศรษฐกิจของประเทศชาติเราเนี่ยมีความมั่นคง แล้วก็ถือว่า เป็นการแก้ปัญหาที่ ที่ถูกนะถูกจุดนะนี่เป็นมุมมองของผมและสิมีบางคนที่เพิ่นเห็นบ่เห็นนำนะบางเทื่อเพิ่นก็คัดค้านว่ามันอาจสิเกี่ยวข้องกับความมั่นคงจังซี่แต่ว่าก็ให้เข้าใจว่าคนกลุ่มนี้บ่แม่นคน แรงงานต่างด้าวนะบ่แม่นแรงงานต่างด้าวหรือว่าผู้ที่ อ่าจีนเทาอีหยังที่เพิ่นเข้ามาอยู่ในประเทศไทยเพราะคนพวกนี้มีสัญชาติอยู่แล้วนะต้องแยกกันให้ออกว่าการให้สัญชาติเทื่อนี้เนี่ยให้กับคนที่บ่มีสัญชาติอยู่เลยแล้วก็ อยู่ในประเทศไทยมาโดน บ่แม่นการแปลงสัญชาตินะแปลงสัญชาตินี่คือพวก จังแรงงานต่างด้าวเพิ่นเข้ามาเพิ่นมีสัญชาติอยู่แล้วมีประเทศสังกัดอยู่แล้ว คันสิเพิ่นอยากได้อ่า อ่าสัญชาติไทยเพิ่นต้องใช้วิธีการแปลงสัญชาติซึ่งมันก็จะมีขั้นตอนที่อีกแบบหนึ่งซึ่งมันคนละเรื่องนะบ่แม่นเรื่องของการแปลงสัญชาติมันเป็นเรื่องของการให้สัญชาติ คนที่อยู่ในประเทศไทยมาโดนแล้วแต่ว่าบ่มีสัญชาติไทย นี่คือเป็นความมุ่งหมายในในการ ที่คอรอมอเพิ่นมีมติเร่งรัดในเรื่องนี้นะที่สำหรับกลุ่มคนที่อยู่ประมาณ สี่แสนแปดหมื่นสามพัน คน นี่คือในมุมมองผมเนี่ยผมเห็นว่ามันเป็นเรื่องที่ดีนะครับเป็นเรื่องของเรื่องหลักเรื่องของสิทธิมนุษยชนเพราะว่านี่ก็เป็นปัญหาเรื่องเด็กน้อยไร้สัญชาตินี่ต่างๆซึ่งเกิดอยู่ในประเทศไทยเพราะว่าการไร้สัญชาติมันก็จะมีทั้งเรื่องหลักดินแดนนะครับเกิดในประเทศใดควรได้สัญชาตินั้นหรือว่าหลัก สายเลือด พ่อแม่เป็นคนอ่าสัญชาติใดเพิ่นได้สัญชาตินั้นแต่ปรากฏว่าคนกลุ่มนี้เพิ่นบ่มีสัญชาติใดนะก็คือเกิดอยู่ในประเทศไทย เนี่ยในรุ่นหลังๆรุ่นลูกของผู้อพยพที่เข้ามาบ่มีสัญชาติ นี่ครับถือว่าเป็นเรื่องอ่าเป็นเรื่องที่ดี ก็คือต้องบ่ปนกับเรื่องของการแปลงสัญชาติ การแปลงสัญชาติบางคนอาจจะโค้ชเช่เนาะเพิ่นอ่าเป็นคนอ่า เกาหลีเพิ่นมาอยู่ประเทศไทยเพิ่นก็อยากได้สัญชาติไทยตัวนี้ของโค้ชเช่เป็นกรณีของการแปลงสัญชาติเนาะที่เพิ่นมีสัญชาติเก่าอยู่แล้วคือสัญชาติเกาหลีตัวนี้เพิ่นใช้เวลาสิบปีเนาะในการเฮ็ดเรื่องขอแปลงสัญชาติอยู่ในประเทศไทยจนเพิ่นได้สัญชาติไทย แต่ว่าในกรณีของกลุ่มคน สี่แสนแปดหมื่นสามพัน คนนี่มันเป็นเรื่องของคนบ่มีสัญชาติเลย บ่มีสัญชาติแล้วก็อยู่ในประเทศไทยในมุมมองผมผมก็มองว่ามันเป็นเรื่องที่ ที่ดีเนาะเป็นเรื่องที่มันเป็นประโยชน์แล้วเพิ่นสำรวจเนี่ย กันมาตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ดแล้ว บ่แม่นว่าเป็นกลุ่มคนที่เข้ามาทีหลังนะบ่แม่นแรงงานต่างด้าวที่เข้ามาทีหลัง ก็คือต้องบ่ปนกับเรื่องเนี้ยนะเพราะว่าเป็นคนกลุ่มเก่าที่เพิ่นอยู่ในประเทศไทยมาโดนแล้วแล้วก็ บ่มีสัญชาติประเทศใดมันเฮ็ดให้ปัญหาในเรื่องของการที่เฮาสิควบคุมเพิ่น ในเรื่องของกิจกรรมทางเศรษฐกิจอิหยังต่างๆพวกนี้มันก็มันก็บ่ได้ก็คือมันยังเพิ่นยังบ่มีสถานะ ในการที่สิเข้าถึงสิทธิต่างๆไอ้นี่ที่มันอยู่ในประเทศไทย ถ้าสมมุติว่าเพิ่นได้สัญชาติไปเพิ่นก็สิเข้าสู่ระบบทั้งระบบภาษีแม่นบ่ระบบอิหยังต่างๆพวกนี้มันก็เฮ็ดให้สังคมไทยเฮามีความมั่นคงขึ้น บัดนี้เมื่อคนเพิ่นอยู่อย่างมั่นคงนะมีสถานะเป็นคนไทย มีสัญชาติไทยจังซี่เพิ่นก็ มีความภูมิใจมีความมั่นคงในชีวิต นี่ก็สิเป็นส่วนหนึ่งของการเข้ามาร่วมกันในการ อ่า สร้างเศรษฐกิจเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยที่เพิ่นเฮ็ดงานเฮ็ดการนี่มันก็คือกลไกหนึ่งของกระบวนการทางเศรษฐกิจที่ในประเทศเนี่ยมีความมั่นคงอ่าอ่าเศรษฐกิจก็เติบโต อย่าไปเบิ่งไปนะแม้แต่ประเทศหลายๆอย่างนั้นอย่างอเมริกาอย่างเงี้ย ซึ่งประเทศอเมริกาเนี่ยเพิ่นก็เป็นสังคมของคนอพยพที่เพิ่นอพยพเข้าไปทีหลัง เขาไปอยู่ส่วนใหญ่เพิ่นก็ได้สัญชาติ ได้อิหยังก็คือถ้าไปในลักษณะแม้คนไทยหลายคนไปอยู่อเมริกาเพิ่นก็ได้สัญชาติแต่ว่าในลักษณะเพิ่นเพิ่นเอิ้นว่าแปลงสัญชาติเนาะแต่ว่า สิ่งที่รัฐบาลเพิ่นกำลังแก้ปัญหาอยู่นี่ก็คือเรื่องของ คนที่บ่มีสัญชาติอยู่เลย นะมันก็จะเพื่อให้เพิ่นมีสถานะความเป็นอยู่ที่มั่นคงขึ้น แล้วก็เข้ามา ร่วมกับกิจกรรมทางรัฐนะกิจกรรมทางเศรษฐกิจจึง เพราะว่า ถือว่า ทุกคนที่อยู่ในนี้มี ความกลมกลืน กับสังคมไทยไปแล้วนะก็เป็นเรื่องที่สมควรที่จะให้สัญชาติเพิ่น ก็คือต้องบ่ปนกับแรงงานต่างด้าวเนาะแรงงานต่างด้าวที่อพยพมาทีหลังนี่บ่ บ่บ่ได้เข้าอยู่ในเกณฑ์นี้ เกณฑ์นี้เพิ่นสำรวจมาโดนแล้วนะสำรวจมาตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด เนาะในในมุมมองของผมผมเห็นว่าเป็นเรื่องเป็นเรื่องที่ดีนะครับเป็นการแก้ปัญหาที่ที่ถูกจุดและมันก็ สิเป็นประโยชน์กับประเทศชาติของเรานะก่อให้เกิดความมั่นคงในในบ้านในเมืองและก็ที่สำคัญก็คือคนที่เป็น ได้สัญชาติไปเพิ่นก็รู้สึกว่าเพิ่นมีความมั่นคง มีประเทศที่สังกัดก็คือประเทศไทย นะผมก็เชื่อว่า หลายคนนี่เพิ่นฮักใคร่ประเทศไทยแล้วเพิ่นอยู่มาโดนเนาะ แล้วก็ทางรัฐบาลนี่เพิ่นก็ว่าให้ไปก่อนนะ ก็ถ้าผู้ใดบ่มีอ่าบ่มีคุณสมบัติตามที่อ่าได้สำรวจได้อิหยังไว้ก็ค่อยเพิกถอนเพิ่นทีหลัง ซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะในการให้โอกาสเพิ่นในการที่สิให้เข้าสู่ระบบอ่าต่างๆในประเทศไทยเนาะ ก็คือผมถือว่าเป็นการแก้ปัญหาที่ที่ดีแล้วก็ ถูกจุดเนาะในการแก้ปัญหาคนไร้รัฐไร้สัญชาติตรงนี้นะให้เขามีสถานะเป็นคนไทย นะเขามาร่วมกันพัฒนาประเทศชาติ สิ่งนั้นก็จะเป็นเป็นประโยชน์กับสังคมบ้านเราหลายกว่า สำหรับแต่ท่านที่เข้ามาชมเนี่ยท่านคิดเห็นแนวไหนนะครับก็ให้ความเห็นเข้ามาได้ว่าเห็นแบบคล้ายๆกับผมบ่หรือว่ามองว่ามันเป็น ปัญหาแนวไหนหรือว่าต่างๆนี่ก็แสดงความคิดเห็นเข้ามาในคลิปนะเพื่อแบบมันก็จะได้รู้ว่ามีมีความคิดเห็นแตกต่างกันแนวไหนบ่สำหรับ คลิปนี้ก็ยุติไว้ส่ำนี้เนาะ อ่าพ้อกันในคลิปหน้า คลิปนี้ก็สวัสดีครับ